สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า วันนี้ก็มาปะกับเฮาแหมต๋ามเคยนะเจ้า drgreen สำหรับวันนี้นะเจ้า เดียก็จะมาแนะนำเป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็จะเป๋นตั๋วตี้ควบคุมเฉพาะจุด หรือว่าเป๋นตั๋วตี้ควบคุมสำหรับแอร์นั่นเองนะเจ้า ก็ตั๋วนี้ก็จะเป๋นรุ่น V-Guard เหมือนเดิมนะเจ้า น้องจิงโจ้ของเฮานั่นเอง ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็จะสามารถรองรับนะเจ้า แอร์เนี่ยได้ถึง 24,000 BTU นะเจ้า สำหรับใผตี้ปะปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะเจ้า แล้วก็เยียะหื้อมีปัญหาเกี่ยวกับก๋านใจ๊แอร์ เปิดติดๆ ดับๆ นะเจ้า หรือว่าใจ๊แอร์เนี่ยบ่เสถียรนะเจ้า หรือบางคนเนี่ยก็คือหนักสุดเลยก็เยียะหื้อแอร์ตี้บ้าน หรือว่าตี้ทำงานของเฮาเนี่ยพังนะเจ้า แนะนำว่าต้องมีเป๋นเครื่องแก้ไฟตกของ drgreen นะเจ้า หรือว่า AVS AVR Stabilizer นะเจ้า ก็เป๋นตั๋วเดียวกั๋นหมดเลยนะเจ้า สำหรับใผตี้บอกว่าอยากดูเป๋นรุ่นอื่นพ่องนะเจ้า สามารถที่จะคอมเมนต์มาหื้อได้เลยนะเจ้า เดี๋ยวเดียก็จะแนะนำนะเจ้าในคลิปถัดไปนะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยสามารถรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 130 โวลต์ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยรองรับได้ถึง 280 โวลต์นะเจ้า ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะเจ้า ตั๋วนี้เนี่ยก็ดีมากนะเจ้า ถ้าเกิดเฮาทำก๋านติดตั้งเสร็จเรียบร้อย สามารถตี้จะไปเยียะก๋านอย่างอื่นได้เลย บ่ต้องมานั่งเฝ้าหรือว่าหกนะเจ้า มาปรับต๋อนตี้ไฟมันตก แต่ก็เจ้า อันนี้เนี่ยสามารถตี้จะไปเยียะก๋านอย่างอื่นได้เลยเนาะ เพราะว่าตั๋วเครื่องของเฮาเนี่ยทำงานโดยอัตโนมัติแท้ 100% นะเจ้า สามารถตี้จะปรับไฟเข้าแล้วก็ไฟออกได้ด้วยตั๋วเอง บ่ต้องแบบมาปรับคนเดียวนะเจ้า ตั๋วนี้ก็รองรับกระแสได้ถึง 15 แอมป์นะเจ้า ทำงานด้วยระบบรีเลย์ ปรับไฟเร็ว เพิ่มไฟไวนะเจ้า ทำงานทันแน่นอนนะเจ้า บ่ต้องกั๋วว่าตั๋วเครื่องเนี่ย หรือว่าตั๋วแอร์ตี้บ้านเนี่ยจะมีปัญหานะเจ้า เมื่อทำก๋านติดตั้งตั๋วนี้เนี่ย ก็ยังเป๋นก๋านรักษาแล้วก็ยืดอายุก๋านใจ๊งานของอุปกรณ์เครื่องใจ๊ไฟฟ้าในบ้านแต่นะเจ้า โดยเฉพาะแอร์เนาะ ใผตี้ปะปัญหาอยู่เนี่ยก็อย่าปล่อยปละละเลย เพราะว่ามันจะทำหื้อแอร์ตี้บ้านของเฮาเนี่ยพังแล้วก็เสียหายได้นะเจ้า เฮามีเป๋นรีวิวนะเจ้า นี่ก็เชื่อมั่นใน drgreen ได้เลยนะเจ้า เพราะว่าลูกค้าเนี่ยสั่งกั๋นไปจัดหนักแล้วนะเจ้า บ่ว่าจะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะเจ้า ใผตี้ปะปัญหาไฟตกเนี่ย ต้องมีเป๋นหม้อเพิ่มไฟของ drgreen เพราะว่าของเฮาเนี่ยนำเข้ามาจากอินเดียแท้นะเจ้า หม้อแปลงใหญ่ โค้ดลวดเต็ม แอมป์เต็มนะเจ้า ลูกค้าหลายคนเนี่ยก็ชอบนะเจ้า เพราะว่าก็ส่งแบบเป๋นรีวิวมาหื้อเฮาเนี่ยผ่อตลอดนะเจ้า แล้วก็สำหรับใผอยากจะสั่งซื้อนะเจ้า สามารถตี้จะสั่งซื้อผ่านทาง drgreen ได้ บ่ว่าจะเป๋น Lazada นะเจ้า LINE Shop แล้วก็จะเป๋น Shopee นะเจ้า หรือจะโทรมาก็ได้ตี้เบอร์ 092 638 2366 หรือว่าเบอร์ 092 638 2229 นะเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับแอร์ VGB V-Guard 500 ไว้ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า